ดีครับ FC นะครับวันนี้นะฮะผมจะพามาอัปเดตนะฮะนี่ฮะรถที่ขายดีที่สุดในเพชรยนต์เรานะฮะ Toyota Altis 1.6G 1.8E 1.8E Sport 1.8E Sport Option 1.8V นะฮะสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงิน สีเทาดำนะฮะมีให้เลือกครบจบๆในที่เดียวนะฮะยอดการันตียอดขายเลยนะฮะที่เพชรยนต์เรานะ Toyota Altis นะฮะขายดีอันดับหนึ่งนะฮะครองใจเนี่ย มา ประมาณ 50-60 คันเนี่ยระยะเวลาเนี่ยเกินปีนะ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะ ที่อื่นนะผมเจอมาเยอะขายมาแยะนะฮะผมบอกได้เลยที่อื่นราคาถูกกว่านี้หมื่นสองหมื่นพี่อย่าเสี่ยงพี่อย่าลอง อย่าเจ็บนะครับอย่าไปติดแท็ก ผมต้องมาแก้เคส แทบทุกรายนะ เขาให้ถูกกว่าหมื่นสองหมื่น แต่รถสภาพมันไม่ได้คุณภาพมันไม่มีนะครับ บอดี้เหลี่ยมสีสันตัวรถมันไม่ฉ่ำนะฮะ ไปมาแล้วก็เจ็บ เจ็บมาแล้วก็วนมาหา วนมาหา ไฟแนนซ์เขาปรับดาว ปรับดาวมาโทษผมมันไม่ใช่ เกณฑ์การ พิจารณามันอยู่ที่ไฟแนนซ์ ผมจึงตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมา อยากให้ลูกค้าได้เห็นได้เข้าใจ ก่อนที่พี่จะยื่นบัตรประชาชนก่อนที่พี่จะไปจอง แวะมาคุยมาสอบถามกับผมก่อนสักนิดก็ยังดีเสียเวลาไม่มาก5 นาที10 นาที บอกรายละเอียดให้ชัดเจนว่าทำอาชีพอะไรใช้ใครซื้อนะครับ อยากผ่อนเดือนเท่าไหร่มีดาวไหมมีเครดิตไหม มีประวัติติดอะไรมาหรือเปล่า แจ้งกันมาชัดๆพูดกันมาตรงๆ ช่วยแก้ปัญหาให้ทุกเคสจบได้แน่นอนไม่มีขายฝันได้คือได้ ผ่านคือผ่าน จบคือจบไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่จบก็ต้อง บอกกันตามตรง ไม่ขายฝันให้ขายทั้งนั้นนะฮะ รถสวยคัดเกรด ต้องที่เพชรยนต์ ตามสโลแกนตามโปรโมชั่น ที่บริษัท มุ่งมั่นปณิธานมานะครับ เปิดบริการมาแล้ว20 กว่าปีนะครับ ที่ดินก็เป็นของตัวเอง ได้เป็นกู๊ดเกรดได้เป็นท็อปเกรดของไฟแนนซ์ ทุกไฟแนนซ์นะครับ ได้เกรดขึ้นมามีผลยังไง ยอดจัดลูกค้าฟรีดาวน์ได้ทุกกัน อัตราดอกเบี้ยพิเศษกว่าที่อื่นแน่นอน นี่เป็นแค่บางส่วนที่เรามอบหมายให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยคัดเกรดใช้งานแบบไม่กังวลใจ ใช้งานยาวๆ แวะเวียนมาหาที่เพชรยนต์ โทรสอบถามผมได้เลยทุกอาชีพทุกคนนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะที่ 099-260-2443 มีให้เลือกไม่ยัดเยียดรถคันนั้นรถคันนี้ให้พี่แน่นอน มี1มี2มี3มี4มีให้เลือกจนกว่าจะพอใจ พอใจแล้วค่อยสรุปกันมานะคุยตรงๆจบเงื่อนไขแบบไหนได้แบบนั้นไม่มีมาคิดทีหลัง บอกว่าพี่ต้องเพิ่มนะ พี่ต้องปรับนะ ไม่มีพูดกันตรงๆจบๆแบบนี้โทรหาผมที่ 099-260-2443 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยทักมาจะตอบได้เร็วกว่าคอมเมนต์แน่นอนเพราะคอมเมนต์ผมเข้าไปตรวจเข้าไปตอบแค่วันละ3รอบดูเป็นตัวอย่างเช่นคันนี้รถปี 2018 เป็นตัวท็อป 1.6G ดิสเบรกก็ได้เป็น4ล้อแอร์แบ็กก็ได้เป็น7ใบปลอดภัยแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมรถมือเดียวจากป้ายแดงมีสัญญามีเอกสารมีหลักฐานนะสามารถตรวจสอบสภาพตัวรถได้นี่ฮะนี่เป็นแค่บางส่วนนอกเหนือจากที่เราจะแถมให้ลูกค้าแล้วเพื่อลดความกังวลใจซื้อรถมือสองทั้งทีเข้าใจว่ากังวลอะไรเพชรยนต์เราเตรียมไว้ให้เสิร์ฟไว้ให้คัดเกรดมาสุดๆไม่ดีไม่เอาเข้าร้านผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครสนใจ 099-260-2443 ทักมาได้เลยครับยินดีให้บริการผมดิ่งเพชรยนต์ครับผม